แกงคั่วซี่โครงหมู หรือแกงพริกซี่โครงหมู พี่บ่าวบอกเลยว่าวิธีการทำวันนี้เป็นวิธีการทำที่ง่ายมากๆเลยพี่น้องเอาละไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำลงไปต้ม ปริมาณน้ำลิตรครึ่ง จากนั้นก็เอากระดูกซี่โครงหมูลงไปต้มเลยพี่น้อง ปุ๊บก็ไป ก็พอปริมๆพอดีนะพี่น้อง ปริมาณหมู1 กิโลกับ 7 ขีด ใส่เกลือลงไปก่อนครึ่งช้อนชา ก็จะต้มแบบนี้ไปครึ่งชั่วโมง พอน้ำเดือดแบบนี้นะก็จะมีฟอง ก็ตักฟองออกไปสักหนึ่งรอบพี่น้อง ละประมาณนี้ก็พอ แล้วก็ใช้ไฟกลางต้มต่อไปให้ครบครึ่งชั่วโมง ต่อมามาดูส่วนผสมว่าพี่บ่าวใช้อะไรบ้าง อันดับแรกนะพี่บ่าวก็ใส่ข่าอ่อนนะ ก็ซอยบางๆแบบนี้ แล้วก็ ใบมะกรูด ด้านนี้ก็เป็น พริกชี้ฟ้านะ ช่วยแต่งสี สำหรับเครื่องแกงที่ใช้ พี่บ่าวก็ใช้เครื่องแกงของเอกอร่อย เป็นเครื่องแกงเผ็ดพริกสด สีสันนี่น่ากินมากพี่น้อง เอาละจะใช้ทั้งหมด 150 กรัม ก็ประมาณ 2 ช้อนพูนๆนะ 150 กรัม ต่อมาก็เป็นกะปิ พี่บ่าวก็จะใช้กะปิทั้งหมด 60 กรัม ที่เปิดก็ได้พี่น้อง ปุ๊บก็ไปดึงแบบนี้สะดวกเลย ดูเนื้อกะปิพี่น้อง ปุ๊บก็ไป หน้าตาแบบนี้ ก็ใส่ไปสักประมาณ 60 กรัมพี่น้อง 1 ช้อนพูนๆแบบนี้ เอาละส่วนผสมหลักก็มีแค่นี้ พี่น้องที่สนใจพริกแกงไม่ว่าจะเป็นแกงคั่วแกงส้มแกงไตปลาแกงเขียวหวานอะไรแบบนี้ พี่น้องก็สามารถไปดูได้ พี่บ่าวจะให้ลิงก์ไว้ใต้แคปชั่น วิธีการแกงนะมันก็มีหลายวิธีเราก็สามารถประยุกต์ได้ ถ้าใครจะเอาเครื่องแกงนะมาละลายกับน้ำนะให้เดือดแล้วก็ใส่ซี่โครงลงไปก็ได้ นะหรือว่าจะต้มแบบนี้ให้เริ่มเปื่อยก่อนสักครึ่งชั่วโมง นะก็ได้เหมือนกัน ถ้าดูว่าน้ำมันลดไปนะพี่น้องก็สามารถที่จะเติมได้ พี่บ่าวก็ต้มมาครบครึ่งชั่วโมงนะ สังเกตดูกระดูกมันก็เริ่มร่อนๆออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้ก็ใส่เครื่องแกงแล้วก็กะปิลงไปได้เลย ทุบเข้าไป สีสันนี่น่ากินมาก ก็เอา ข่านะที่เราซอยบางๆไว้มาใส่ได้เลย ก็อย่าปล่อยแบบนี้ไปอย่างน้อย15 นาทีนะ ให้เครื่องแกงเนี่ยมันเข้าเนื้อ ย่าพี่น้องหอมมากเลยตอนนี้ แล้วก็สีน่ากินมากนะ ดู โอ้โห น้ำมากน้อยนะพี่น้องก็เอาตามชอบเลยตรงนี้นะ แต่ถ้าแกงก็ต้องมีน้ำหน่อย ก็เริ่มนุ่มเลยนะตรงนี้ แต่อยากให้นุ่มมากกว่านี้หน่อย ถ้าว่าน้ำแห้งเกินไปนะและพี่น้องต้องการเคี่ยวให้นุ่มกว่านี้ก็เติมน้ำได้ เอาละทีนี้ก็ชิม พี่น้องเผ็ดสะใจเลย พี่บ่าวก็จะปรุงเพิ่ม น้ำปลาสักประมาณ1 ช้อนก็พอ ในส่วนนี้พี่น้องก็สามารถที่จะ ปรุงเพิ่มได้ตามที่ชอบเลย ตัดความเผ็ดด้วยน้ำตาลสักประมาณครึ่งช้อนแบบนี้ ก็จะใส่ผงปรุงรสไปสักประมาณ1 ช้อนชา รสชาติใช้ได้แล้วพี่น้องพี่บ่าวก็จะแต่งสีด้วยพริกชี้ฟ้าแดงๆนะ พี่น้องจะใส่หรือไม่ก็ได้นะในส่วนนี้นะ แต่ใส่แล้วมันสีมันจะดูน่ากินนะ ให้มีสีสันตามด้วยใบมะกรูด พอใบมะกรูดลงไปพี่น้องไอ้ย่า หอม ถ้าจะใส่ใบยี่หร่าลงไปก็ได้นะก็จะมีกลิ่นหอมไปอีกแบบหนึ่ง เอาละแค่นี้ก็ปิดไฟได้เลย หน้าตานะน่ากินมาก แล้วก็หอมไปทั่วบ้านเลยตอนนี้ เอาละเดี๋ยวพี่บ่าวตักใส่ถ้วยให้ดู ดูความน่ากินนี่ ยอดเลยพี่น้องเออ ดูความข้นของน้ำแกง ดู ไอ้ยอ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องดู ความน่ากิน เป็นยังไง ลงไป ยอ น้ำข้นๆ เข้าไป ดูความเปื่อยก่อน เอาละแบบนี้ใช้ได้เลย ดูความน่ากินหน่อยย่อ นุ่ม ผักตามชอบ ก็เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูนะพี่น้องเป็นวิธีการทำที่ง่าย เพราะว่าใช้เครื่องแกงสำเร็จรูปนะ ของเอกอร่อย พี่น้องก็ไปดูได้ตามลิงก์ที่ใต้แคปชั่น มีเครื่องแกงทุกชนิดเลย เอาละสำหรับวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อนและพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวซะอีก ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง